เร็วจริง
เริ่มเนาะ
ปล่อยไปแล้วครับผม LV เมื่อวานนะครับ
ครับผม
อย่าง
เอาเลยเหรอ
ยังไม่ถามเลยตอบแล้ว
ทักทายทุกคน
789 ไปใครไปละ
789
Because of you I shine
สวัสดีครับพวกเรา BUS ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะมาร่วมงาน Grab ค่ะเป็นไงเตรียมอะไรมาบ้างคะวันนี้
จริงๆต้องบอกเลยว่า Grab เนี่ยเหมือนเป็นเพื่อนเราคนหนึ่ง
ในชีวิตประจำวัน
ว่าปกติในชีวิตประจำวันเนี่ย
ใช้ทุกวัน
นอกจากบัส12คนแล้วเรามี Grab เป็นเพื่อน
ใช่
ครับไทยจริงๆนะ
ก็คือใช้กันทั้งบ้าน
ใช้ทั้งบ้านจริง
ใช้ในการอาหารน่ะเพราะเราต้องกินอาหารใช่ไหมเราก็สั่ง Grab เราเดินทางเนี่ย
คือเหมือนเรา
สนิทสนมมากบอกเลย
คือเหมือนเวลาเราจำกัดในบางครั้ง
อ่าฮะ
เราก็ต้องเลือกแบบว่าเรียกมอเตอร์ไซค์บ้างหรือบางทีเราต้องแบบว่าสั่งอาหารเพราะว่าเราอยู่บนรถอย่างเงี้ยการเดินทางมาซ้อมเราก็ต้องสั่งอาหารเพื่อให้ลงห้องซ้อมอย่างเงี้ยมันก็แบบว่า
คุณรีบมากๆตื่นเช้าลืมของไว้ที่บ้าน
ทำยังไงครับ
Grab Express ครับ
เอ้ย
นี่ไง
ของจากบ้านมาถึงมือ
ซึ่งมันคือเรื่องจริง
จริงครับอันนี้จริง
วันนี้
นี่นั่งรถ
อ๋อวันนี้มีรถ
วันนี้ไม่นั่ง Grab แต่ว่าวันนี้สั่งข้าวจาก Grab
สั่งข้าวจาก Grab
อ่ะงั้นต้องถามเลย เมนูโปรดที่ชอบสั่ง Grab กันอะไรบ้าง
เอาบูก่อน
ผมบอกชอบกินข้าวไก่ทอด
ข้าวไก่ทอด
ข้าวไก่ทอด
ของผมเมื่อเช้าเลยก็คือจะเป็นกาแฟ
กาแฟ
อเมริกาโน่ใช่
ข้าวต้มกุ้ย
อ่า
ข้าวต้มกุ้ย
ผมจะมีข้าวหน้าเนื้อกับแซลมอนนะที่สั่งบ่อยๆ
ก็คือเป็นเมนูโปรดที่สั่ง Grab ประจำ
ใช่
ใช่ครับผมประจ
ฝากให้แฟนๆติดตาม Grab หน่อยดีกว่า
ครับผมติดตาม Grab ได้นะครับผมมีโปรโมชั่นนะครับผม Grab Mega Sale ลดแรงตัวจริงนะครับผมสั่งนะเอ้ยลดตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึง31 กรกฎาคมนะครับผมส่ง0 บาท
GrabFood Mega Sale
ำพอดี30 บาทครับผม
ใส่โค้ด MEGA ลดเพิ่ม 60%เลยครับ
ก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะใช้กันอยู่แล้วก็ใช้ต่อไปนะครับของดีจริง
ใส่โค้ดลดด้วย
คิดอะไรไม่ออกคิดถึง Grab ครับผม
ไม่ธรรมดาอ่ะ MV
เอาละ
ปล่อยเมื่อวานเป็นยังไงบ้างคะ
ผมต้องถามพี่ๆว่าเป็นยังไงบ้าง
ว่าเพิ่งปล่อยไม่นานที่ดูแสนกว่าวิวแล้ว
โอ้
แรงมาก
น่ารักเออก็ดีนะครับเป็นผมว่ามันแบบว่าด้วย
Comeback
ด้วยมันเป็น comeback ของเราด้วยเรารู้สึกว่าแบบภาพหรือว่า visual เราอะไรอย่างนี้หรือเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันส่งให้ทุกอย่างเราอยากโต เราไม่ได้อยากโตหรอกเราอยาก deep ขึ้นลึกซึ้งขึ้น more attitude
Yeah.
ซึ่งก็รู้สึกว่ามันทุกอย่างที่มันสื่อสารออกมามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเมื่อวานแล้วก็ตอนได้ดูครั้งแรกนี่คือแบบ
เกินคาดอยู่
เดี๋ยวเราไปดู reaction พวกเราสุดมากแบบเรา
ถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้วเมื่อวาน
ถ่ายไปแล้ว
มันแบบมันเนี้ยมันอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยอะไร
คิว
เมื่อวานเป็นแฟนแบบว่าดูมาก่อนหน้านี้
จริงๆเราดูหลังเป็นแฟนอีกนะครับ
ดูหลังเป็นแฟน
ครับเราจะถ่าย reaction ไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลง แต่ตอนถ่าย reaction บอกเลยว่า ทุกคนแบบว่าเหมือนความรู้สึกมันสะใจอ่ะมันเกินคาดที่เราเหมือนคาดหวังไว้ว่าแบบมันดีมากจริง
ครับ
ใช่ครับ
อย่างแต่ละคน commit ยังไงบ้างกับเพลงนี้รู้สึกว่ามันคือสิ่งที่เราอยากทำอยู่ในนี้แล้วอะไรเงี้ย
อืม
เอา
พูไป
พูดก่อน
ผมรู้สึกว่าเหมือนแบบพอ comeback ในอัลบั้มสองก็เหมือนว่ารู้สึกว่าเพลงนี้มีท่าเต้นที่มีรายละเอียดหรือว่า detail ที่ยากขึ้นก็รู้สึกว่าก็ดีใจที่สามารถแบบเต้นเพลงนี้ออกมาได้ เพราะว่าเราได้รู้สึกว่าพอเห็นกราฟท่าเต้นรู้สึกว่ามันยากอะไรเงี้ยก็คิดว่าเราจะเต้นได้ตอนแรกแต่ว่าไปมาๆซ้อมเยอะๆมันก็ให้เวลามันแบบเราใช้เวลากับมันมาก
เออของผมน่าเป็นแบบว่าเรื่อง inner ครับ รู้สึกว่า <coughs> inner ของเพลงนี้มันเหมาะกับการเป็นเพลงเปิดมาก แล้วก็รู้สึกว่า 12 คนพวกเราเหมือน ทำออกมาได้ในมาตรฐานที่พวกเราแบบโอเคใช่แล้วก็รู้สึกชอบพี่รันมาก รู้สึกพี่รันเหมาะกับการเป็น center เพลงนี้ แล้วก็ เพราะว่าเขาเป็น leader ด้วย แล้วพอเพลงมันคือ Boss in the Building เงี้ยรู้สึกว่าพี่ รันแบบทำดีมากแล้วก็ทำถึง
นี่อะไรเป็น
ใช่เป็นบอสตัวจริง
The real boss
แต่ว่าreal boss นี่คือพี่ยงนะ
อยากให้พูดถึง costume
Costume
ดุดันมาก
ครับ
MV มันเป็นยังไงบ้างแต่ละคนของแต่ละคน
เหมือนแบบเขาเหมือนพี่คุยกับพี่หลินพี่ตั้งมาเขาบอกเท้าความว่าอยากได้ความแบบมีความมอมมอมหน่อยแบบว่ามาแบบ
สากๆหน่อย
สักๆดิบๆ
เซอร์ๆหน่อย
เซอร์ๆหน่อยกลับมาแบบว่าจะได้ดูแบบไม่โตแบบโตแบบเป็นแบบเปลือกๆโตแบบโตแบบเขาเรียกมีความแบบดิบอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ใช่ก็เลยได้ชุดที่ค่อนข้างแบบว่าสังเกตแต่ละคนอย่างของผมมันจะเป็นแบบว่าเป็นชุดหนังที่แบบว่าขาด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 แล้วก็เย็บ พร้อมกับมี fur ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มีหนามอ่ะ
มีหนามด้วยมีหนามนี่เป็นของอลัน
มีหนามพี่จินก็มีหนามพี่จินเป็นอย่างงี้ซึ่งพี่สไตลิสต์คือพี่ก๊อฟ
เอาเหรอ
พี่กระลอฟ
พี่กระลอฟ
ซึ่งมันไม่ใช่แค่นั้นมันมีแบบ detail การที่แบบว่ามีแผลตรงตามตัวหรือว่ามีรอยคงรอยข่วนซึ่งมันผมว่ามันเล่าได้ถึงเล่าได้ดีว่านั่นคือแบบ challenge ที่เราพวกเราผ่านมาในแบบว่าในปีแรกที่เราเจอ มันรอยแผลมันคือแบบเรื่องราวที่เราแบบเจอมาในปีแรก
บาดเจ็บกันขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไรนะ
บาดเจ็บกัน
ไม่เราก็เล่าให้เป็นภาพศิลปะอะไรเงี้ยมันก็
เอาไปตีความกันได้
จริงจากชุดนะเพราะว่าชุดมันต้องแบบว่าเต้นมันก็ต้องนึงแล้วชุดมันก็ดูแบบว่า
จริงๆชุดเต้นจะเป็นอีกชุดหนึ่งอะชุดเต้นมันจะแบบสบายในการเต้นมันจะแบบไม่ได้เป็นอะไรมาก
ใช่มันจะแบบชุด visual ชุดเต้น
ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องรอดู performance ครับมีคลิป performance
ก็คือแสดงว่าคือเตรียมชุดเตรียมขึ้นโชว์ stage แล้ว
เตรียมขึ้นโชว์
ต้องโชว์ครับผมต้องโชว์แต่ที่ไหนเนี่ย
ต้องโชว์แต่ที่ไหนต้องติดตาม แต่ว่ามีคลิปแบบ performance แบบ performance ของเพลงนี้ครับเดี๋ยวจะปล่อยให้ทุกคนได้ดูครับ
เห็นว่าคือแบบเหมือน look แต่ละคนออกมานี่คือแบบดูดุดันกันมากอะไรอย่างเงี้ย อย่างคุณนะ
ครับ
ฮาร์ทบอกว่าเขาเป็นแบบพี่ฮาร์ทเลย
พี่ฮาร์ทเลยฮะ
ได้ไหม
ผมเป็นพี่ของพี่ฮาร์ทอีกรอบหนึ่ง ไปยอมไม่ได้ครับผมครับ
แต่แต่ละคนก็โตขึ้นกันทั้งหมด
ได้ครับ
ใช่
แล้วของตัวเราอะคะเราแสดงเป็นความโตขึ้นมากันแบบแค่ไหน แต่ละคนแต่ละมุมบ้าง
present ความโต present ความ
อืม
present ความโตใช่ไหม
โต
เออเพราะว่าหลายหลายคนแต่ก่อนจะเรียกน้องเนอะพอมาลุกวันนี้คือทุกคนแบบเฮ้ยขอเป็นพี่กันหมดแล้ว
หรือว่าใครยังเป็นน้องอยู่
เอาจริงผมว่ามันคือถ้าเป็นตัวเราเองในชีวิตประจำวันเงี้ยเราก็เป็น
ไม่มี inner
อย่างผมก็เป็นน้องพี่ขุนอะไรเงี้ยพี่ขุนก็เป็นพี่พีมอะไรเงี้ยมันบอกว่าเป็นน้องเป็นพี่ได้ปกติแต่ว่าแค่รู้สึกว่าพอเราได้
ครับ
ถ่าย MV เราแบบพอเข้ามาอยู่ใน part ของการเป็นศิลปินอย่างเงี้ยเราแค่เหมือนรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเห็นเราแตกต่างไปจากตอนซิงเกิลหนึ่งก็คือแบบมีความสื่อสารอะไรจุดต่อเพลงหรือว่าเหมือนแบบเพลงที่มีความสื่อสารที่มันแบบโตขึ้นหนักแน่นขึ้นอะไรเงี้ยเรื่องแบบว่า Boss in the Building อะไรเงี้ยมันก็แบบ
ว่าให้ก่อนกันพูดดีกว่าว่าใครดูโตขึ้นอะอย่างครูอย่างเงี้ยบอกเลยว่าใครโตขึ้นยังไงแล้วก็สลับกันไปเรื่อย
โตขึ้นใน ไอ้น้อง
จริงๆจริงๆเมื่อกี้ไทยพูดถึงเรื่องแบบ inner attitude แล้วนี้ไปแล้วก็จริงๆผมจะมาพูดถึงภายนอกแล้วกัน คือผมกับเขาไปเล่นฟิตเนสกันมา เพื่อเรียกว่าอย่างที่ผมบอกไปเพลงนี้มันเป็นท่าเต้นที่แบบต้องใช้ความแข็งแรงแล้วก็ มี detail เยอะมากเราก็เลยเรียกว่าต้องเรียกว่าเพาะกายหน่อยให้เหมือนแบบ
พอกาย
ให้ร่างกายเรา
เป็นผักเลยเพื่อน
เพราะกาย
ให้ร่างกายเราเนี่ยรับท่าเต้นได้อย่างรวดเร็วหรือว่าเต้นได้แบบแรงไม่ตกอะไรประมาณนี้ครับ
ก็แข็งแรงขึ้น แข็งแรงขึ้น
ใช่ครับ
อย่างไทยอ่ะคุณ
สำหรับพี่ขุนนะจริงๆผมก็มองเขาเป็นพี่อยู่แล้วผมว่าเขาเป็นพี่ผมอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าถามว่าเขาโตอะไรขึ้นยังไงครับ
อะไรก็ได้เลยน้อง
ยังไม่ได้พูดเลย ผมรู้สึกว่าเขาดู ไม่รู้สำหรับผมพี่ขุนโตอยู่แล้วแต่รู้สึกว่าพอพี่ขุน เหมือนเป็นพี่ชายไหมเหมือนชีวิตประจำวันเป็นพี่ชายแต่เวลาเขาเริ่มเต้นหรือเริ่มแบบว่ามีกล้องอะไรอ่ะเขาจะมีความแบบ attitude อะไรเงี้ยเขาจะแบบแรงแล้วก็แบบว่า เราก็แบบเก็บมาเป็นแบบว่า เขาเรียกอะไรประสบการณ์เก็บไว้แบบ
อ่า
แอบไปนำไปใช้อะไรเงี้ย
Yeah.
โอเคโอเค
อ่ะพี่ขุนนาทีม
นะคะ
น้องพีม ทำไมทำได้
เป็นพี่ไหม
ตัวครับตัว
เป็นพี่พีมไหม
วันนี้เป็นพี่พีพี่ใหญ่
คือผมรู้สึกว่าพีมเขาเป็นเด็กที่โตไวแล้วกัน
มาเป็นมักเน่ไหมคะ
เป็น
เป็นมักเน่
มักเน่ที่ดูหน้าเหมือน
ไม่ใช่มักเน่ ผมไม่ได้น้องเอเอนะครับทุกคนผมเป็นพี่เอ
เออเออจะยืนยันนะ
ยังไง
รู้สึกว่าปีนี้พีมเขาโตขึ้นเพราะว่าเหมือนแบบผมรู้สึกว่าพีมเขาเรื่องงานแล้วกันเรื่องการทำงานรู้สึกว่าพีมเขาแบบ mature ขึ้นแบบว่าดู
โฟกัส
ดูโฟกัสดูตั้งใจขึ้นแล้วก็ล่าสุดไป fashion week เงี้ยผมเห็นน้องผ่านแบบว่ารู
เริ่มจะไม่ละ
ปอ้าว
เอ้ยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เห็นผ่านรูปที่โพสต์มาเลยรู้สึกว่าแบบเห็นน้องเติบโตขึ้นมันเลยแบบ get ว่าโตจาก
แล้วพี่โพสไงพี่โพสโชว์ไหม
สิ่งนั้นอะไรเงี้ย
ฮะ
โพสไง
พูดไงกันเลย อะไร
ครับผมประมาณนี้
ครับ ครับพี่ขุน
ทีมมาที่
ภูใช่ไหมฮะภูช่วงนี้เขาจริงจังกับฟิตเนสมากแล้วก็รู้สึกว่าไม่เคยเห็น passion อันแรงกล้าขนาดนี้ของเขามาก่อนแล้วก็รู้สึกว่าเขาแบบเขาโตขึ้นจากสิ่งนี้ด้วยแบบพอเขามี passion ในการทำสิ่งนี้อะรู้สึกว่าเขาแบบผมเห็นความตั้งใจจากเขาจริงๆแล้วก็ถ้าใน MV ก็ผมว่าเป็นลุคใหม่ๆสำหรับเขานะครับเขาทำผมแบบ curl มาผม
เรียกเขาได้ครับผมต่อยเคิร์ล
ซึ่งผมไม่มันแปลกตาแล้วกันแต่พักหลังมาเขาทำบ่อยครับแต่ว่าใน
โอ้ย
MV รู้สึกว่าเขาทำแล้วมัน represent แบบPHUTATCHAIในเพลงแรกของอัลบั้มที่2ได้ดี
อ๋อเออ เพราะว่าตอนซิงเกิลอัลบั้มหนึ่งตอนเดบิวต์เขาก็ curl นิดนึงนะ
เหมือนภูก็ curl นิดนึงแต่
อ๋อเหรอ
อันนี้มันดูโตขึ้นเพราะว่าเขา curl แต่ว่าเขาโตขึ้น
curl กว่าเดิม
curl curl ไม่หยิกไม่ได้ curl
ตอนนี้เขาร่างทองสุดใน บัสแล้วไหม
ตอนนี้ผมว่าเขากำลังแล้วกัน
กำลัง
กำลัง
จะทองได้มากกว่านี้ไหมคะ
ก็ดูกันไปครับพยายามไม่กดดันตัวเองมากก็
หรือว่าเราจะทองกับพี่อรัน
โอ้โห
ทองพี่
พี่รันแม่ทองพี่รันแดงเลยครับ ร่างแดง
เรื่องแล้ว
อ่าฮะ
แสดงว่าพอร่างทองก็คือพี่อรันตัวทองใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วถัดมาล่ะให้เราสอง
ขุนพลหรือว่าภู
จริงๆแล้วพี่
ขุนพลก็ทองอยู่
ขุนนี่ทองมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับเรียกว่าเหมือนแบบหุ่นเขาแบบเป๊ะตลอดคนนี้เรียกว่าแบบสุดยอดนะ
ปีนี้เราอาจจะได้เห็นภูร่างทอง
อ่ะแล้วของภูอ่ะเออภูจะอยู่ในอันดับไหนถ้าห้าอันดับเขาหนึ่งสองแล้วเราสามสี่ห้า
จริงๆผมไม่อยากแข่งกับใครเท่าไหร่นะครับผมก็เอาที่ตัวเอง happy อะไรเงี้ยครับ
เขาก็เอาชนะตัวเองไงฮะ เขาเอาชนะตัวเองอยู่
เออมักเนี่ยจะแข่งกับเขาไหม
ไม่แข่งครับผมเขาเรียกว่า maintain ได้สม่ำเสมอครับ
เราเห็นแบบว่าภูมาแล้วเราจะมีโอกาสเห็นแบบว่าอะไรสดใส
มีแน่นอน
มันต้องมีอยู่แล้วผมว่า
ไม่พวกเราอันนี้พวกเราไม่ได้หม่นหมอง
คือหมายถึงว่าเพลงนี้มันไม่ได้แบบว่าหม่นหมองหรือไม่สดใสอะมันก็มีความแบบว่ากวนได้คิดเล่นได้มันแล้วแต่ว่าคนจะมองเป็นยังไงรู้สึกว่าในอัลบั้ม2ซึ่งไม่รู้ว่ากี่เพลงมันก็ต้องมีเพลงแบบว่าหลากหลายรสชาติให้ทุกคนแบบว่ารับชมอยู่แล้ว
เราอะไปถ่าย challenge กับ ENHYPEN มานะคะเป็นยังไงบ้าง
แข็งครับ
เนี่ยยังไง
แบบว่าเกร็งเลย
ด้วยความที่เอาผมเริ่มก่อนด้วยความที่เป็น
อ่ะ
NG ที่แบบเป็น NG จริงๆที่แบบ ดูเข้ามาตั้งแต่แบบว่าตอนที่ผมเป็น trainee อะไรเงี้ยแล้วก็ได้ไปเต้นกับเขาตอนแรกรู้แล้วก็แบบดีใจมากอะไรเงี้ยแล้วก็พอเขาส่งท่าเต้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็มีความกังวลนิดนึงเพราะเวลาซ้อมมันไม่ค่อยมีแต่เราก็แบบซ้อมไปนิดนึงแล้วให้พี่เขาช่วยต่อท่าอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเป็นอะไรที่มันแบบ fulfill อะจากแบบเด็กคนนึงที่แบบไปดูเขา2023เงี้ย2022แต่ว่าวันนี้2025ได้ไปเต้นข้างเขาก็รู้สึกผมบอกเขาว่าเออพี่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมนะอะไรเงี้ยในวันที่ผมเป็น trainee
ครับก็ ตอนที่ รู้ว่าจะได้ไปเต้นกับพี่ ENHYPEN ก็คือจริงๆ ENHYPEN เป็นวงที่แบบ เป็นวงแรกที่ผมโดนตกคือตอนที่มันเป็นไอดอลผมไม่ได้เคยดูไอดอลมาก่อนเลยแต่แบบตอนนั้นเหมือนเข้ามาที่789แล้วพีมแบบเป็นคนแนะนำแบบว่าเพลงหนึ่งก็คือ Picture Perfect ของ ENHYPEN ให้ดูผมก็ลองดูไปแล้วรู้สึกว่าวงเนี้ยเป็นวงแรกที่ผมตกแล้วก็แบบดูมาเรื่อยๆแล้วก็จนมาถึงวันที่แบบได้แบบไปเต้น challenge กับเขาก็แบบตื่นเต้นมากแล้วก็แบบว่า เหมือนแบบ achievement มันติ๊กถูกไปในใจ
ฝากเลยค่ะให้แฟนๆติดตาม BUS เนาะ ก็ซิงเกิลอัลบั้มนี้เตรียม
ใครครับทั้งคู่
นะ
ครับผมก็ฝากเพลงใหม่ของ BUS ด้วยนะครับผม Boss in the Building นะครับ สามารถไปดู MV ได้แล้วที่ Tada Labels นะครับสีฟ้า แล้วก็สามารถฟังเพลงนี้ได้ด้วยครับที่ streaming ทุกแพลตฟอร์มเลยครับผม แล้วก็
สามารถติดตามข่าวสารมากมายนะผมได้ใน
เดี๋ยว
IG ของ bus.busofficial เอ้ย bus.bus ยูไอชายครับ
เราเลือก <laughs> และเร็วๆนี้จะมีรายการเฮ้ยวาไรตี้ท่องเที่ยวนะครับทุกคนที่เราจะกลับมามอบความสุขให้ทุกคนอีกแล้วฝาก Buzzing Japan ด้วยครับ1
ครับ
สิงหาคมนี้อ่ะ
ครับที่เราหายกันไปแล้วก็แบบกลับมาแล้วแก้มตุยๆกันนะครับไปทำอะไรกันเดี๋ยวรอดูฮะ
ครับผม
รอดูเลยครับว่ากินเยอะแค่ไหน
แล้วก็ฝาก GrabFood Mega Sale ลดแรงตัวจริงด้วยนะครับผมฝาก
Yes
Grab ด้วยครับผม
ครับผมเดี๋ยววันนี้เรียกวินกลับบ้านเลยครับ
เจอได้ตามท้องถนน
ครับ